ไอฌอนเนี่ย
ครับ
มันชอบอาบน้ำ <laughs> เดี๋ยวเราบอกกันว่าที่เนี่ยเป็น campsite ที่มีห้องน้ำดีสะอาดครบบริบูรณ์
ครบบริบูรณ์
ตรงไปข้างหน้านี่แหละให้เจอถนนบ้านเนี้ย ห้องน้ำฌอนอยู่ไหนเนี่ย
มาถึงตรงนี้ก็ไม่หวังแล้ว
ไปครับพ่อ
โอ้ลูก ครับ
เดินทางกันดีกว่า
ร้อน
ร้อนนะ
ไอ้ฌอนอะ
ก็ไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยก็นัดกันไว้ก็นัดไว้ตอนนี้
ลูกนัดมากี่โมง โอ้โหไอ้ตีนี่ไม่ได้เลย
11 โมงเที่ยงเนี่ย โทรหามันเลยมันเลทแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าทริปนี้เราจะต้องไปตั้งแคมป์กัน
ฮัลโหลอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โทรเลยโทรจริงๆโทรเลยโทรเลย
ร้อน
speaker เลย
ให้รอตั้งแต่เช้าแล้ว
บอกว่าให้รีบมารีบมา อยู่ไหนนะมึงอ่ะ
ไอ้จะถึงแล้วพี่แท็กซี่เขาลงผิดทางพี่
น่ะ
โอ้โหงั้นมึงรอตรงนั้นเลยมึงรอตรงที่เขาลงกับทางด่วนใช่ไหม
ครับ
มึงรอตรงสุขา5ทางขึ้นน่ะลงไปรอตรงนั้นเลยยืนตากแดดรอไปเลย
ใช่ ได้ครับพี่ โทษทีครับพี่
เลทอะนัดไม่เป็นนัด
ตามธรรมดาลูก
เอางี้ดีกว่าพ่อทริปนี้เล่นมันให้หนักไอฌอนเนี่ย
ครับ ครับ
มันชอบอาบน้ำ <laughs> เดี๋ยวเราบอกกันว่าที่เนี่ยเป็น campsite ที่มีห้องน้ำดีสะอาดครบบริบูรณ์
ครบบริบูรณ์ โอ้แจ๋ว
ไปถึงปั๊บให้เป็นแบบ
ดิบ
ดิบๆเลย
ฮะ
ห้องน้ำไม่มีแล้วให้มันกางเต็นท์ให้เหนื่อยก่อนแล้วค่อยบอก
พ่อ ผ้าเปียกมาเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ผมเตรียมอุปกรณ์มา DIY การทำ shower สำหรับสายแคมป์
ครับ
เดี๋ยวทริปนี้เรามีภารกิจในการสร้าง shower แต่อันดับแรกแกล้งไอฌอนก่อน
โอเคลูกไปรีบไปจัดการมันซะ
อ่ะไป รีบไปดัดจัดการมันก่อน
แม่
ในทริปนี้พ่อเรามีภารกิจหลักๆอยู่2อันด้วยกันที่เราจะต้องทำ
ครับ ครับ
นั่นก็คือแกล้งไอฌอน
เอาให้หนักเลย
เอามาให้หนักเลย
ตอนนี้รู้สึกว่าเขาแม่ยกเขาเยอะเหลือเกิน
ให้ แฟนคลับเยอะ
โอ้ยแต่ต้องไม่ได้เลย
ใช่ save ฌอนอะไรก็ save ฌอน save ฌอน
โอ้ยเทพชอนใช่
ภารกิจที่2ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องทำ shower แบบที่เรา DIY ขึ้นมา
ครับ
แล้วให้ฌอนได้อาบน้ำในวิวพระอาทิตย์ตกดิน
อ่า
บนหน้าผา
ฮะ จ้ะ
โชว์ช็อตเซ็กซี่ให้กับแฟนๆฌอนได้ดูกัน
ใช่
อ้าวนี่ไงยืนรออยู่
ไอ้
โอ้ย
โอ้โห
พ่อสวัสดีครับไป
เฮ้ย
ไปไหน
เล่นสวัสดี
มาลูก
ฮะ
เขาพาไปหลงอะครับ
โอ
โอ้
เขาลงไม่ถูกวนไปไหนไม่รู้อะครับ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ครับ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 ได้ครับ
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้
อืม
เป็นไงฮะฌอนผิวไหมยังฮะผิวผู้ดีอย่างฌอนเนี่ย
เนี่ย โอ้ยน่วมเลยพี่
โอ้โหนี่ไม่ ได้เจอกันแป๊บเดียวนี่
ฮะ
โอ้ขาวขึ้นเยอะเลย
ขาวขึ้นเยอะเลยนะ
ลาป่ะ
อ่ะ
เอาละ
ทริปนี้เนี่ยนะบอกเลยนะว่าฌอนที่เราไปนี่นะ
โอ้ยคุณหนูเลย
นอนสบายที่นอนดีวิวสวย
น้ำอุ่นน้ำร้อน
แต่ถ้ากลับไปดูอย่างที่ผ่านๆมานี่มันย้อนแย้งมากเลยนะพ่อ
ก็นี่ไงจะแก้ตัวให้ชอ เราก็อยากจะทำอะไร
ยังขอแบบเดิมดีกว่าพ่อ
นี่รู้ป่ะเนี่ยว่าเราจะไปไหนเนี่ยทีม
เราก็อยากจะทำอะไร
ยังไม่
งานเขาบอกว่าอะไรบ้าง
ได้บอกอะไรเลยครับพี่ลีจะชวนไปเที่ยวแคมป์ครับ
วันนี้เราจะไปชื่อเขาตาบ่ายฌอน
ครับ
วันนั้นน่ะจะได้ไหมที่เราไปทริปของ
ครับ
BM กันน่ะนั่นคือเขายายเที่ยงที่เราไป
กันนะลูก
SSB มาวันนั้นกี่
อ่าฮะอ่าฮะ
GS ขึ้นไปข้างบน
จ้ะ
ส่วนเขาตาบ่ายเนี่ยเขาว่ามันไปทางซ้ายจากนี้ไปเดินทางไปเขาตาบ่ายเนี่ยผมว่าใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วแหละ
ครับ
จุดแคมป์ใกล้ๆกรุงเทพที่จะพากันไปในวันนี้ครับ ถ้าใครเคยขับขี่บนถนนมิตรภาพ ช่วงขาเข้าโคราชนะครับ จะต้องจำภูเขาลูกที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำลำตะคองนี้ได้แน่ ๆ เลย นั่นก็คือเขาตาบ่ายนั่นเองครับ แล้วทริปนี้คุณฌอนเหมือนจะโดนแกล้งอีกแล้วล่ะครับ ยังไงก็เบามือกันหน่อยนะครับ คุณภูริ
เพราะว่าจุดที่เราไปตั้งแคมป์มาพ่อเราก็จะมองมาเห็นถนนอันเนี้ยอย่างชัดเจน
ครับ ครับ อืม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นภูเขาลูกข้างหน้าเราเนี่ยแหละซ้ายมือเนี้ย
ฮะ
วิวสวยมองลงมาเห็นทะเลสาบเห็นพระอาทิตย์ตกเนี่ยนั่นไง
อ่าสวย
เนินนั่นน่ะเห็นป่ะ
ฮะ
ลานนั่นน่ะเห็นว่าเป็นแบนๆมีต้นไม้สองสามต้นน่ะ นั่นไงนั่นไง
<laughs> เห็นหลังคาบ้านยังฌอนเห็นหลังคาบ้านยังครับ
ไม่เห็นเลยครับพ่อ
ใหญ่มากเลยข้างบนนะบ้านเนี่ยโอ้โหใหญ่
แล้วเราเอาเต็นท์มาทำไมครับพ่อ
เอาเขามาวางไว้เป็น prop เฮ้ยเรา
<laughs>
Viewfinder เดี๋ยวเรานอนข้างใน
อากาศเย็นสบายกางเต็นท์ตอนนี้สบายสบายฌอน
กลับเย็นสบาย
เย็นจริงไหมพี่ข้างบน
สุดยอดหนาว
โอ้ยแถวนี้
เหรอฮะ
เย็นอยู่แล้ว
กางเสร็จอาบน้ำต่อโอ้มีความสุข
อืมดูดีจังเลย ดูแล้วไม่น่าจะมีคฤหาสน์ข้างบนแล้วแหละพ่อทางอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
secret ลูกเพราะว่า
อะไร
เขาโดยมากคนรวยเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้ไง
เส้นทางขึ้นเขาไปจุดแคมป์ UFO ขึ้นชื่อในเรื่องของเส้นทางลูกรังสูงชันครับ และก็หลงทางได้ง่ายมากๆด้วย ซึ่งชาวแก๊งของเรานะครับ ก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี ปักหมุด GPS ไว้นะครับเรียบร้อยทำให้วันนี้น่าจะไป DIY ห้องอาบน้ำให้คุณฌอนได้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกดินครับ
ครับ
เราเริ่มเข้าทางลูกรังที่โหดขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโหมด low ดีกว่าครับพ่อ
เอาเลยลูกเพื่อความปลอดภัย
ต้องใส่เป็น ใช่ใส่เป็นเกียร์ N ปั๊บใส่ low ปุ๊บเราเดินทาง
เฮ้ยแม่มาหมดเลยลูกเอ๋ย
มันจะมีกล้องครับพ่อ พอผมเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดขับ 4 เนี่ยนะครับ มีระบบ Off Road Mode เพิ่มมาด้วยนะฮะ ที่จะเปิดกล้อง IAVM กล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง เพื่อให้เพิ่มมุมมองของเราเนี่ย สามารถมองเห็นในขณะที่เราขับขี่ในโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ low ได้อันนี้เป็นหนึ่งในระบบ
ครับ
360 องศา Safety Shield เทคโนโลยีป้องกันรอบด้านจากนิสสัน ปกป้องคุณให้ปลอดภัยทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังทำให้การขับขี่บนถนนที่เป็นลูกรังหินลอยเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เวลาที่เราขับขี่ในบางจุดเราไม่สามารถมองเห็นข้างนอกได้ในมุมลับตา ซึ่งรถคันนี้เขามีตัวช่วยเป็นกล้อง 4 จุดรอบคัน แล้วก็แสดงบนหน้าจอให้เราได้เห็นให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้น มั่นใจปลอดภัยอีกด้วย นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบด้าน 360 Safety Shield จาก Nissan Navara Pro 4X จากกุซี่ฌอน
โอ้โหเมี่ยมเลย
นี่คือบ่ออาบน้ำของฌอนวันนี้
เฮ้ยนี่น้ำแร่นะฌอน
ฮะ
น้ำแร่น้ำแร่
ขึ้นมานี่ชุบทองมาเลย
สวยนะเนี่ยพ่อดูมองไปไกลๆอ่ะ
ไกลนะมันไกลนี่มันไม่ใช่ไม่สูงนะลูกมันสูงเหมือนกันนะ
สูงเงินนะ
เออแต่เราค่อยๆไต่ขึ้นมา
ค่อยๆไต่ขึ้นมานะพ่ออย่างที่ว่านะ
ขึ้นเขากันมาสักพักหนึ่งตอนนี้เหมือนงานจะเข้าแล้วครับคุณผู้ชมเฮ้ยหรือชาวแก๊งของเราปัก GPS ผิดทำไมมีแต่ทุ่งหญ้าและก็ต้นไม้ทึบๆดูแล้วเนี่ยไม่เหมือนจุดตั้งแคมป์เลยนะครับ
เอ้าลูกเลี้ยวนี่เหรอ
ฮะ
เลี้ยวนี่เหรอลูก
เมื่อกี้แผนที่มันเหมือนบอกให้ตรงมาเลยนะครับ
มันตรงไปนะลูก
นะ
อืม
นี่ไงโค้งมานี่ไง
ใช่เหรอลูกมันมี
ใช่ดิ
ลูกเอาให้ดีนะ
โค้งมานี่แหละผมว่ามันน่าจะอยู่หลังต้นไม้นั่นน่ะ
พอแล้ว
เป็นหน้าผา อย่าคิดว่าจะออกไปไหนเลยอ่ะ คือ
ใช่ จบแล้วเนื้อย่างข้างล่างนั่นแหละพี่
ฮะ
ไม่มีแล้ว
จบแล้วใช่ไหมจอน
เออจบแล้ว
เพราะว่าแนว นู้นน่ะ แต่มันไม่มีใครวิ่งมาเลยนะ
เฮ้ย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 ไอ้รูนี้ ถ่ายได้ไหม
ดู
มีน่าจะลงไปถ่าย
ลงพ่อลงไปดูนี่
รูนี่นะ
แนวนี้เลย โอเค ไปเลยครับลูกไปเลย
พ่อ ห้องน้ำฌอนอยู่ไหนอะ ห้องน้ำฌอนอยู่ไหนเนี่ย ดูไม่มีร่องรอยของห้องน้ำฌอนเลยนะเนี่ย
นอกจากห้องน้ำไม่มีแล้ววิวยังไม่เห็นอีก
เดี๋ยวก่อนดิ
ใช่เหรอวะ
มันต้องมี
มะเหมี่ยวใช่เหรอตรงนี้เหรอ
มันมีหมุดพาลูกหมีกับหมุด UFO
ไปดิ UFO ปะ
ใช่
ฌอนเขาเครียดแล้วนะเขาไม่มีห้องน้ำอาบเนี่ยเอาไงดีเราไปอีกที่หนึ่งดีกว่าพ่อผมว่าตรงนี้ไม่น่า work อ่ะลองไปดูไอ้ที่หมุดที่ชื่อ UFO ใช่ไหมเขามี2หมุดหมุดแรกที่เรามาในชื่อพาลุงหมีบนเขาตาบ่ายอีกหมุดหนึ่งก็คือ
UFO
UFO โทรไปถามผู้ใหญ่บ้านไหม
ทัน เออเราโทรหาผู้ใหญ่ดีกว่า
เออถามผู้ใหญ่ดิ ถามผู้ใหญ่ดิ ผู้ให
ผู้ใหญ่ยัน
ญ่ยัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลผู้ใหญ่ หนูอยู่ตรงหมุดพาลุงหมีอันนี้มันใช่จุดกลางเต็นท์ไหมนี่
ตอนนี้ขึ้นไปบนเขาแล้วใช่ไหม
ขึ้นมาบนเขาแล้วที่นี่ จุดกลางเต็นท์มันอยู่ตรงไหนนี่
ขึ้นเส้นไหน
เข้ามาในป่ามันตรงไหนก็ไม่รู้แหละ
แถววัดเชตวันน่ะเลยวัดเชตวัน
ขึ้นมาทางวัดเชตวัน
โอ้มันยังไม่ถึงถ้าอยู่วัดเชตวันน่ะ ทำไมไม่มาภูแสงดาว
ไปทางภูแสง
ภูแสงดาวเหรอเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าตรงนี้เป็นยังไง ไปไหนพ่อ ลงไปไหนอะ ไปไอ้มะเหมี่ยวพาเรามาผิดรีบไปดีกว่า
ครับ
สรุปว่ามาผิดทางครับ เดี๋ยวต้องลงไปใหม่ไม่ต้องกลัวนะตรงนั้นมีห้องน้ำนะ
มาถึงตรงนี้ก็ไม่หวังแล้วพี่
ไป
เลี้ยวออกมาทางใหม่ตามที่คุยกับผู้ใหญ่บ้านทรัพย์ศิลาทองนะครับก็หวังว่าจะไม่หลงทางซ้ำสองกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ท้องฟ้าใกล้มืดเต็มทีแล้วเดี๋ยวไปตั้งแคมป์ไม่ทันครับ
ไอ้ที่เขามาเที่ยวกันใน UFO อะไรมันอยู่ตรงไหนอะฮะ
อะไรนะฮะ
ไอ้ที่เขามากางเต็นท์กันอยู่ตรงไหนอะครับ
ก็จะไปหาเหมือนกันนะครับ
ตามมาครับผม ตอนนี้ก็
หลงแล้วครับ
หลงฮะ หลงเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่มีป้ายบอกไม่มี
ต้องมีบ้าง
GPS บอก
ครับ
ถนนก็ไม่มีทางไป นี่ซ้ายอีกทีป่ะ
ใช่ทีแล้วพี่เหมียวดูมีอนาคตนะ
นี่ไงมีซ้าย
เดี๋ยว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 
เออน่าเปิดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราอยู่นี้
ต้องออกไปให้เจอไอ้อ๋อนี่มันถนนมันย้อนกลับมานี่วะ ตรงไปข้างหน้านี่แหละให้เจอไอ้ถนนบ้านเนี้ย บอกเจอรูลวดหนามก็ให้มุดไปถูกแล้วล่ะ
ใช่ให้เอาลวดหนามออกแล้วก็เข้าไปเลย
ให้เอาลวดหนามออกนี่ไงถูกแล้วนี่ไง
นี่ไงลวดหนามเออนี่ไง
ลูกเรามาถูกเปล่า
ฮะ ถูก
โอเค
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามาถึงแล้วให้เอาลวดหนามลงครับ
อ๋อแล้วเราต้องเอาออกเลยดิลูกมันลงไม่ได้ดิยางมันจะทับเลยดิลูกเดี๋ยวต้องหาทางนี้ครับ
ออกไงอ่ะ มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเก็บให้เขา
ดึงไปเลยครับดึงมาฝั่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขาออกเรามาเก็บให้เขา
เย
ไปเย้
้
ฌอนจะได้ไปอาบน้ำแล้ว ใช่ถึงแล้วเรามีเวลาเซ็ตเต็นท์ไหมเนี่ย ถึงแล้วครับเป็นลานแบบนี้ โอ้ขอถอดแมสหายใจหน่อยเว้ยถึงแล้ว
หนาวเลย
ฌอนไหนห้องน้ำมึง
นั่นน่ะดิพี่
นั่นไงอ่างอาบน้ำใหญ่ที่สุดของฌอน
ไกลๆนั่นน่ะนะพี่
ไม่เดี๋ยวพี่ภารกิจของพี่วันนี้พี่ตั้งใจแล้วกับพ่อว่าพี่จะทำห้องน้ำให้ฌอนอาบตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้พี่
ฮะ เฮ้ยมันเป็นภารกิจของเรา
ไม่ต้องก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะมี shower ลงมาตรงนี้เลย
จริงเหรอพี่
ใช่พี่เตรียม shower มา
หนาวนะครับเนี่ยเย็นเลย
สวยยืนห่างๆถอดแมสหายใจให้เต็มปอดดีกว่า
โอ้โห
อากาศเย็นด้วย
ทำสำเร็จแล้ว
เด็ดนี่เด็ด
เจ๋งอ่ะ
อันนี้เด็ดลูก
เด็ดป่ะ
นี่เด็ด
สวย
โอ้โห
โอ้โหแต่ผมว่าเรารีบกางเต็นท์เซตเต็นท์ก่อนแล้วเราภารกิจของเราคือ
กลม
เย็นไหมล่ะครับ
ทำที่อาบน้ำให้ฌอน
เย็นไหมล่ะครับตรงนี้
ได้อยู่
ได้ไหม
หนาวเลยนะ
หนาวดิครับเดี๋ยวดูคุณดู
หนาวเลยอ่ะหนาวเลยอ่ะ นี่ครับภารกิจในการทำ shower ให้ฌอนนะฮะผมก็ adapt นะครับซื้อมาจาก Lazada เพราะกลัวเป็นห่วงฌอนนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวจุ่มลงมาในนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำขวด
อ๋อจุ่มแล้วมันก็ขึ้นมาเลยเหรอพี่
ดูดเลย
ใช่เดี๋ยวเรา test กัน
เนี่ย
เพราะว่าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามันแรงแค่ไหน
เปลี่ยนผ้าขาวม้า
เดี๋ยวมึงต้องอาบให้กูดูอ่ะ ก็คือเอาเสาตะเกียงเนี่ยแบบสามขามาแขวนน้ำพร้อมกับตะกร้าใส่น้ำอเนกประสงค์ของ Naturehike เนี่ย เรา
แล้วนี่ใช้ไฟฟ้าเหรอพี่
ใช้ชาร์จแบตเอา เฮ้ยมาเลย เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยได้
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยเอา
ได้อะน้ำเบาอีกวนอีก
เออโอเคโอเคโอเคได้ได้
นะ
เฮ้ย
ได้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 
ไอ้คุณฌอนแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
เป็นไง
ในที่สุดก็ทำภารกิจ DIY ห้องอาบน้ำใต้แสงจันทร์พร้อมกับชมวิวอ่างเก็บน้ำลำตะคองให้คุณฌอนได้สำเร็จนะครับ ถึงจะค่ำไปหน่อยก็ได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ถูหลังไหมลูก
เฮ้ยบอย
พ่อถูหลังให้
หลังหน่อย น้ำมีเบาๆอยู่พ่อ
เฮ้ยงานเนี้ยท่านผู้ชมครับ
ความสุขของฌอนนะครับผม
บอกผมที่เขาว่าบอกผมที่ว่าอยากดูช้างน้อย
มาแคมป์แล้วก็ได้อาบน้ำ น้ำซุปอร่อยนะ
อร่อยมากเลยครับ
รสชาติดีมาก คืออย่างที่บอกกันนะครับว่าเราก็พยายามจะช่วยรีวิวร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารที่เตรียมมาสำหรับการมาแคมป์ก็เหมือนอย่างเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีเหมาะกับการมาแคมป์เพราะว่าซีลมาทุกอย่างพกมาก็ฉีกฉีกฉีกกินได้เลยคือแล้วผมบอกเลยว่าน้ำซุปร้านเนี้ยอร่อยมาก
อย่างดี ครับ ครับ
แล้วก็เนื้อที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเนื้อคุณภาพดี ก็ add ไลน์กันเลยนะครับชามเทพลอง
ครับผม
add ดูแล้วก็ลองสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ
ครับ
เวลามาแคมป์อย่างเงี้ยผมว่ามันสะดวก
เพราะเดี๋ยวนี้มันมาแบบอย่างนี้แล้วเราจะสามารถมาจุ่มแล้วกินได้เหมือนนั่งกินอยู่กับบ้านเลยลูกเพียงแต่เปลี่ยนบรรยากาศแค่นั้นเอง
ใช่ ถูกต้องฮะ บรรยากาศอย่างนี้มันไม่มีแล
โอ้โหใครจะมานั่ง้ที่ไหนแล้วลูกอย่างเงี้ย
วมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ได้ไหนแล้ว
มาอาบน้ำบนยอดดอยอย่างนี้โอ้โหคุณฌอนเนี่ยเขาต้องจำ
โอ้โห
moment นี้ไปตลอดชีวิตเขาอะลูก
บอกได้เลยว่าไม่มีวันไหนที่ฌอนจะได้อาบน้ำแล้วรู้สึกว่ามันวิวสวยแบบนี้อีกแล้ว
พระจันทร์ขึ้นอย่างนี้อากาศเย็นๆมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเนี่ยโอ้โหฟินฟินครับฟินมาก
ก๋วยเตี๋ยวอุ่นๆโอ้ ยฟินฟินฟิน
สนับสนุนโดยใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง จุดแคมป์ UFO เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการมาเที่ยวเมืองโคราชเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ชมวิวมุมกว้างของอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ที่มีมอเตอร์เวย์สายใหม่พาดผ่านครับ และก็มีเขายายเที่ยงเนี่ยเป็นฉากหลังด้วย ซึ่งถ้าใครได้มาสัมผัสบรรยากาศชิลๆลมเย็นๆแบบนี้แล้วก็รับรองเลยครับว่ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
เมื่อวานเห็นแต่ตอนกลางคืนใช่ไหมที่ฌอนอาบน้ำเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูเลยว่าไออุปกรณ์ที่ผม DIY ขึ้นมา จากอุปกรณ์แคมป์ที่มีเนี่ยมันกลายเป็น shower ได้ยังไงก็เริ่มต้นจากเสาตะเกียงของ Morning Camp ที่เขาให้มามันก็สูงประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์หนึ่งก็คือเสาตะเกียงเหมือนกันที่มันเอามาห้อยกับเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับถังเก็บน้ำของ Nature Hike ซึ่งมันพับเหลือแบนๆได้นะครับมันก็พกสะดวกนะครับมันก็ไว้ตักไว้ใส่น้ำไว้ล้างจานไว้อะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็มาแขวนกับตรงเสาตะเกียงอันนี้ที่แขวนอย่างนี้เพราะว่า ไอตัว shower ของผมเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับตัวดูดน้ำนะครับ เป็นเนี่ยคล้ายๆกับไดโวดูดน้ำเหมือนดูดน้ำตู้ปลาเหมือนดูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมาพร้อมกับฝักบัว แต่แรงดันมันนะไม่เยอะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาไว้ต่ำหรือที่พื้นเนี่ยมันจะดูดขึ้นมาแล้วมันให้เป็น shower สูงอย่างนี้ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยระดับเนี้ยผมว่าน้ำมันก็โอเค เดี๋ยวปวดให้ดู มันก็ใช้ง่ายๆก็คือชาร์จแบตเอาตรงนี้เปิดแล้วก็ชาร์จแบตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปิด พอเปิดแล้วมันก็จะเนี่ยมีเสียงปั๊มดูดอย่างเงี้ย เราก็จุ่มลงไปเลย เนี่ยเริ่มมาละเริ่มมาละ คือน้ำมันก็แบบไม่ได้แบบโอ้โหแรงมากอะแต่ว่าใช้ได้ละเนี่ย ใช้ได้ละอาบน้ำได้อะ ถ้าเผื่อไม่มีลมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ให้ความแรงพอสมควร ก็ดีกว่าไม่มีน้ำอาบอะเวลาที่มา campsite บางแคมป์เนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่มีแหล่งน้ำมันไม่มีจุดให้เราไปอาบน้ำเนี่ย ไออุปกรณ์ที่เราเตรียมมาพวกเนี้ย ผมว่ามันก็เอามาใช้ได้แล้วมันก็จะได้แบบ shower ที่มันแบบดูวิวสวยดูดิ มี shower ที่ไหนที่มันแบบ วิวอลังการแบบนี้ ใช่ป่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับหนึ่งเทคนิคง่ายๆ ที่เราเอามา adapt กันเพื่อให้เราสามารถ มาอาบน้ำในที่ที่มันวิวสวยๆแบบนี้ได้ เจ๋ง ไม่ยังฌอน
ไม่
เปิดดูมึงเปิดดูสิมึงแง้มดูได้
ยังหรอกครับ อ่า
แง้มดู
เอ้ย
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอ่ะพลิกดูสิพลิกดู เป็นไง
เอ้ย
เอาทำไปก่อน
<laughs>
คือผมว่าจุดกางเต็นท์ตรงเขาตาบ่ายเนี่ยเป็นจุดกางเต็นท์ที่สวยมากๆหนึ่งที่เลยนะ
ครับ
คือมันอยู่ตรงหน้าผา
ใช่ ครับ
แล้วมันก็เห็นวิวทะเลสาบเขาเรียกอ่างเก็บน้ำลำตะคอง
ลำตะคอง
เห็นเขายายเที่ยง
ครับ
แล้วมาในวันที่สวยๆอย่างเงี้ยเห็นไปถึงเขาที่สูงที่สุดในภาคนี้เลยคือเขาเขียว
เขาใหญ่เขาเขียว
นั่นคืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับชุดใหญ่ๆนั่นน่ะเขาใหญ่หมดเลย
ครับ ครับ
แล้วที่มีเมฆปกคลุมอยู่นั่นคือเขาเขียวสวยมากสวยมากไม่เคยมาตรงนี้เลยนะพ่อนะ
ครับ อืม ครับ เราก็เพียงแต่ได้ผ่านทางไอ้เนี่ยครับทางถนนอะไรมา
ใช่ฮะเราจะเห็นถนนที่เราวิ่งที่เป็นคล้ายๆมอเตอร์เวย์ที่เป็นโทเวย์ข้างบนแล้วพ่อที่เป็น2ชั้นน่ะ
ครับ อือฮึ
ที่เขาตัดใหม่อ่ะ
อือฮึ
สวยมาก
สวยสวยสวย
เท่าที่เราไปแคมป์กันมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยพ่อให้ติด1 ใน 5ไหม
พ่อติด1 ใน 3เลยลูก
เฮ้ย
นะจริงๆ
1 ใน 3เลยเหรอ
ให้ 1 ใน 3เลยครับ
พ่อจำไม่ได้แหละว่าไปไหนมาบ้าง
พ่อจำได้ พ่อจำได้ก็คือ1 ใน 3เนี่ยพ่อต้องให้1 ใน 3
ฌอนให้ติด1 ใน 3หรือ1 ใน 5
1 ใน 5แล้วกันพี่เพราะไปกับพี่เยอะมากผมกลัวตกหล่นอะไรไป
1 ใน 5 นะ
แต่มันก็ว้าวๆทุกที่นะพี่พาไปเอา
เอางี้
เออ
ถ้าเทียบกับปีเอาแค่เพราะปีนี้ปีที่แล้วที่เราไปมาไม่นับจุด
จริงๆแล้วว่า
campsite ที่ต่างประเทศที่ผมไปมานะ
ครับ
ตรงเนี้ยผมให้ติด1 ใน 3เหมือนกันนะ
อื
นี่
ม
ให้ติด1 ใน 3เหมือนกันที่ชอบสุดๆเลยปีที่แล้วคือชอบ1เลยอันแรกคือชอบดาวค้ำฟ้าดอยค้ำ
อืมอืม
ดอยคำ
ฟ้า
อืมครับ
ฟ้า
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับน้องแอนนี่
อ
โด
อะไรนั้นนะ
ยืมันมีดูพูดถึงน้องแอน
ม
แหม
นี่นะ ดูสีหน้าออกเลย
นี่ไปยืนช่วยก็ทำอาหาร
สิบบ้านบึ้ม
วิวมันดีภูเขามันใหญ่อะ
จะทานได้แล้วครับ
โอ้โหเป็นนี่
โอ้โหเป็นนี่เฮ้ยดอยคำฟ้าเนี่ยก็เป็นจุดที่สวยมากๆอากาศมันเย็นด้วยแล้วก็มันเป็นจุดที่เราเห็นดอยหลวงเชียงดาวด้วย
ครับ อือฮึ
ตรงนั้นก็สวย
อือฮึ
โอ้จริงๆปีที่แล้วเราไปกันเยอะนะแม่โถก็สวยนะเป็นทุ่งหญ้าสวรรณากินหมูกระทะใช่
กิน ที่เราไปกินหมูกระทะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบในปีที่แล้วที่เราไปกันมาก็คืออุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านที่เราเอารถไปจอดแล้วเป็นไปตามหาปลากันไปผักบุ้งไฟืแดงกัน
บน อ ม
โอ
อ่ะ
อ๋
้อันนั้นก็โอเคครับ
อ
มันก็จะเห็นวิวลำน้ำน่าน
อันนั้นก็ดีครับ อืมใช่ครับ
อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็เป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จุดที่ผมชอบไฮไลท์เลยแต่พ่อกับฌอนไม่ได้ไปก็คือกอเซโลเนี่ยมันอยู่ที่แม่เสลียงแต่ต้องขี่เอนดูโรขึ้นไปแล้วก็เป็นจุดที่มันเห็นสวยแบบสวยมากๆเลยอะ
อ่าฮะ
อากาศเป็นไงครับพี่
อากาศมันก็จะหนาว
อืม
แล้วมันก็จะเห็นทะเลหมอกถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นจุดที่ดูทะเลหมอกที่สวยที่สุดแต่อันเนี้ยเป็นจุดแคมปิ้งที่เอารถมาแล้วมาจอดแล้วได้วิวสวยที่สุด
อือฮึ อือฮึ
อืมได้ใกล้ด้วยครับพี่เนาะ
นะ
มันมีอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันลูกเขาบอกว่าตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ครับ
UFO
ลานกลางเต็นท์ UFO เขาตาบ่ายนะครับก็เป็นจุดที่แนะนำกันนะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยไม่มีห้องน้ำไม่มีไฟไม่มีอะไรดิบๆทุกอย่างต้องเอามาเองหมดแม้กระทั่งห้องน้ำที่เป็น
นะลานการแดน UFO เขาตาบ่าย ว่า แล้วก็
shower
เอามาแล้วก็เอากลับไปด้วย
ใช่ขยงขยะก็ต้องเก็บกลับไปให้หมด
อย่ามาทิ้งอะไรให้มันเยอะได้มา ครับใช่ครับ
กินกันก่อนบรรยากาศดี ตุ๊ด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 ถอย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 
เอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าววิ่งเข้ามาทำไมล่ะโทเห็นอยู่ อะโทไอฌอนนี่ก็โอ้ย
จะชนแล้วพี่
โหเห็นอยู่มันมีกล้องอยู่ในนี้เขาเรียกกล้อง IAVM เวลาที่เราถอยรถเนี่ยในทางแคบหรือมองไม่ถนัดเนี่ยซึ่งอีกหนึ่งข้อดีของนิสสันนาวาร่า Pro 4X เนี่ยมันก็คือว่าเราจะมองเห็นได้กว้างขึ้นรอบทิศทางด้วยกล้อง IAVM และถ้ามีวัตถุที่อยู่ในระยะที่มันใกล้รถเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ MOD เนี่ยคอยเตือนอัตโนมัติให้เราระวังหรือหยุดรถเพื่อความปลอดภัยทำให้เรามั่นใจในขณะขับขี่ในสถานการณ์แบบนี้มั่นใจมากยิ่งขึ้นกูจะชนมึงอยู่แล้วเนี่ยมึงจะวิ่งเข้ามาชนรถ แต่เห็นอยู่ว่าอะไรมันอยู่ตรงนี้โอ้พี่ฌอนไปช่วยกันยกของ
อะไรพี่ ว้าย ครับ
ถึงเวลาเดินทางกลับกันแล้วคุณพ่อ
ยังไม่อยากกลับเลยลูก
โอ้โหยังใส่กางเกงเลเหมือนยังอยากจะอยู่ที่นี่ต่ออีกสักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้
คือ มันชิลมากเลยตรงเนี้ยครับ แล้วมันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเราจะรีบกลับไปทำไมลูกเอ้ย
มันร้อนนี่เป็น10 โมงแล้วเนี่ย
นี่ยังเย็นอยู่เลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โห เอางี้ดีกว่าคือจะกลับกรุงเทพไปเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก EP หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ยหลายๆคนถามหานาเต้
ครับ ครับ ครับ
นาเต้เขาว่างแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องกลับไปรับเขาลำบากเราอีกแทนที่จะได้ไปต่อ
อ่าฮะ ถึงว่า
คือ EP หน้าใครคิดถึงนาเต้ได้เจอแน่นอนก็ติดตามกัน EP หน้าครับเราก็จะไปรีวิวจุดท่องเที่ยวแคมป์ใกล้ๆกรุงเทพบรรยากาศดีๆแบบนี้กันต่อไปครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อย่าลืมนะครับกางเกงเลตาหยีนะครับ
ยังจะ tie-in อีก
ไทยอินครับกางเกงเลตาหยี790ครับ
เหรอ
แฟนคลับจาก Viewfinder
ส่งฟรี
600 บาทส่งฟรี
โอ้ย
อ้าว
ทุกคนก็บอกแฟนคลับ Viewfinder หมดแล้วเรียบร้อยแล้วตาหยีเจ๊งแล้วตอนเนี้ย
เที่ยวไทยถึงรถวันนี้เราออกเดินทางไปยังจังหวัดใกล้ๆเพื่อไปตามหาวัตถุดิบประจำท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือหน่อไม้ไผ่ตรง
การปลูกเริ่มจากต้นพันธุ์ที่อยู่ในถุงเอาไปลงดินเนี่ยใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนมันก็จะเริ่มแทงหน่อประมาณ 8 เดือน 9 เดือนสามารถตัดขายได้
และนี่ได้มาแล้วครับผมหน่อไม้ไผ่ตรงนะครับและที่สำคัญเราจะใส่ใบกัญชงเป็น Secret Ingredient
ครับเชฟและชาวบ้านที่ปราจีนบุรียังได้เตรียมเมนูนี้ไว้ต้อนรับคุณแล้วด้วยโดยจะเริ่มเสิร์ฟให้ได้ชิมกันตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนเรื่อยไปจนถึง 15 กันยายนนี้เลยนะครับ โดยลูกค้าที่สั่งเมนูพิเศษนี้รับประทานในร้านอาหารที่ร่วมโครงการรับส่วนลดพิเศษทันที 50% สิทธิพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ